โอเค มาเดี๋ยววันนี้เราเบาๆเรื่องหุ้นกันหน่อยเนาะกับหัวข้อที่ชื่อว่า สี่ การลงทุนที่คุ้มค่าที่สุดในชีวิตของผมเองนะครับ เนื่องจากว่าหลายๆคนเนี่ยพอได้เห็นคลิปผมในคลิปก่อนหน้าแล้วเนี่ยก็อาจจะสงสัยว่าโอเค แล้วที่ผมพูดมาเยอะแยะเนี่ยแล้วถ้าเป็นผมเนี่ยผมจะเลือกลงทุนในอะไรนะครับ ผมก็เลยตั้งใจที่จะทำคลิปนี้ออกมา เพื่อที่จะทำให้คนเนี่ยน่าจะมีทางเลือกหรือว่าเห็นภาพมากขึ้นว่าเออถ้าเกิดเป็นเขาเนี่ยน่าจะมีไอเดียในการลงทุนอะไรบ้าง ซึ่งหลายๆคนที่ฟังคลิปนี้จบเนี่ยอาจจะแปลกใจเนาะว่าเอ๊ะทำไมมันถึงมีการลงทุนในลักษณะนี้ด้วยที่แบบอาจจะคาดไม่ถึงก็ได้นะ เดี๋ยวผมจะไล่ตั้งแต่อันดับสี่เนี่ยไปจนถึงอันดับสุดท้ายนะครับอ่า ถ้าเกิดว่าใครอยากรู้จนครบเนี่ยก็อยู่กันให้ครบด้วยนะครับ แล้วก็คอมเมนต์บอกกันด้านล่างได้นะว่าถ้าเป็นคุณเนี่ยคุณคิดว่าการลงทุนในอะไรจะคุ้มค่ากับตัวคุณที่สุดนะครับ อันดับสุดท้ายก่อนเลย อันดับสุดท้ายนะครับ ก็คือ หุ้น ไทย กับต่างประเทศนะครับอ่าหลายๆคนเนี่ยอาจจะสงสัยนะครับว่าทำไมหุ้นเนี่ยผมถึงให้อยู่อันดับสุดท้ายเลย ในขณะที่ช่องผมเนี่ยพูดเรื่องหุ้นหลายรอบใช่ไหมครับ เพราะว่าเรื่องของหุ้นเนี่ย อ่าจริงๆแล้วมันก็มีข้อดีที่ค่อนข้างเยอะมากๆนะครับ เช่น อาจจะทำให้ผมเนี่ยรู้สึกว่าการเงินมั่นคง รู้ว่าจะต้องเอาเงินไปทำอะไร แล้วก็รู้สึกว่าเออเวลาเราลงทุนแล้วเนี่ยเราจะรู้สึกว่าเราอยากประหยัด มากขึ้นนะครับ เพราะแทนที่เราจะไปช้อปปิ้งอะไรอย่างเงี้ย เราก็อาจจะอยากเอาเงินตรงนั้นอะมาลงทุนมากกว่า เพราะว่าเราอ่ะก็เริ่มเสียดายเงินแล้วไง เพราะว่าเรารู้ว่าเออถ้าเกิดเงินตรงเนี้ย ถ้าเกิดเราประหยัดเพื่อไปลงทุนเนี่ย มันก็อาจจะทำให้ชีวิตของเราในอนาคตเนี่ยสบายกว่า แล้วก็รู้สึกดีกว่าการที่เราจะต้องมาซื้อของตามเทรนด์ในทุกวันนี้ถูกไหมครับอ่ะแต่ว่านั้นน่ะมันเป็นแค่ข้อดีที่ใครๆก็รู้ในเรื่องของโอเคลงทุนมันก็ได้ผลตอบแทนถูกไหมครับ แต่ว่ามันมีอีกข้อดีหนึ่งสำหรับการที่ผมได้เรียนรู้หุ้นไทยหรือว่าได้ใช้เวลาไปกับการศึกษาเรื่องการลงทุนเนี่ยคือผมเนี่ยมีเรื่องไว้คุยกับผู้ใหญ่นะครับอ่ะคือหลายๆคนเนี่ย จะรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยพอไปเจอผู้ใหญ่หรือว่าไปเจอพี่ๆไปเจอคนอื่นๆในที่ทำงานอะไรอย่างเงี้ยอาจจะไม่รู้ว่าต้องคุยเรื่องอะไร ซึ่งมันก็อาจจะเป็นอะไรที่ค่อนข้างเข้าใจยาก เพราะว่าเราก็อาจจะต่างเจนกับเขาใช่ไหมครับ อย่างเช่นผมเนี้ยอายุแค่ประมาณ สิบเก้า ยี่สิบ ตอนนั้นนะครับ แล้วพี่ๆเนี่ยอาจจะอายุ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ ซึ่งเราจะหาเรื่องอะไรที่ไปคุยกับเขาและสนุกด้วยกันเนี่ยมันก็ค่อนข้างยาก แต่ผมมาเจอว่าเรื่องการลงทุนเนี่ยเป็นหนึ่ง topic ที่เราสามารถนำไปคุยกับผู้ใหญ่ แล้วเราก็สามารถสนุกไปด้วยกันได้ ซึ่งมันก็ทำให้การเจรจาหรือว่าการอ่าเขาเรียกว่าอะไรอะแบบกระชับมิตรกันหลายๆเรื่องการเป็นเพื่อนกันอะไรเงี้ยมันทำได้ง่ายขึ้นนะครับ ผมก็เลยรู้สึกว่าการลงทุนเวลา เพื่อศึกษาเรื่องหุ้นไทยแล้วก็หุ้นต่างประเทศเนี่ยเป็นอะไรที่ผมรู้สึกว่าคุ้มค่านะครับ แล้วก็ขอให้เป็นอันดับสี่นะ เพราะว่าอันดับอื่นๆเนี่ยผมว่าคุ้มค่ามากกว่านะครับอ่าโอเค นี่แค่เริ่มต้นก็มันแล้วไง หลายๆคนเนี่ยอาจจะคิดว่าผมพูดเรื่องหุ้นน่าจะให้หุ้นอันดับหนึ่งเนาะไม่ใช่นะครับโอเค มาอันดับสามนะครับที่ผมจะให้คือ โซเชียลมีเดียนะครับ อ่าโซเชียลมีเดีย นะครับโอเค ถามว่าทำไมถึงเป็นโซเชียลมีเดียนะครับ เพราะ โซเชียลมีเดียเนี่ยคือพวกการทำสื่อออกมาหรือว่าการสร้างตัวตน หรือว่าบางคนอาจจะเป็น content creator จะเป็นอินฟลูเอนเซอร์อะไรก็แล้วแต่ใครจะเรียกนะสำหรับผมเนี่ยข้อดีที่ทุกคนรู้กันเนี่ยก็คือมันสามารถสร้างรายได้ให้เราได้ใช่ไหมแต่ว่าอีกเรื่องนึงเนี่ยคือมันสามารถต่อยอด ให้เราสร้าง connection ได้ง่ายขึ้นนะครับ คุณลองนึกภาพนะว่าสมมุติวันนี้คุณอยากจะรู้จักนักธุรกิจ ที่เป็นแบบโตๆหน่อยอายุเยอะแล้วอะไรเงี้ยมีธุรกิจใหญ่ ซึ่ง ก็ต้องแน่นอนอยู่แล้วว่าถ้าเกิดเขาจะมาคุยกับเราเนี่ยเราก็ต้องมีผลประโยชน์อะไรซึ่งกันและกันถูกไหมครับเนาะในโลกของการดีลอะไรอย่างเงี้ยซึ่งแน่นอนว่าผมอ่ะอาจจะไม่สามารถไปมีธุรกิจอะไรที่โคกับเขาได้หรอกถูกไหมครับอ่ะเราก็เป็นคนธรรมดานี่แหละ แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ผมเชื่อว่าเด็กๆหลายๆคนหรือว่าทุกคนเนี่ยสามารถทำได้เนี่ยคือเรื่องของการสร้างพลังเสียงให้กับตัวเองนะครับ เช่นการสร้างโซเชียลมีเดียการทำคอนเทนต์อะไรพวกนี้มันคือการสร้างพลังหรือสร้าง power ให้กับตัวเรานะครับ คือยุคนี้เนี่ยใครเสียงดัง ใครสามารถสื่อสารกับคนได้เนี่ยก็ถือว่าเป็นความได้เปรียบอย่างหนึ่งใช่ไหมครับอ่าซึ่งถ้าเกิดว่าเราเก่งเรื่องของการทำโซเชียลมีเดียเก่งเรื่องของการทำสื่อทำให้คนอ่าสามารถรู้จักได้เยอะขึ้นเนี่ยอันนี้เนี่ยก็เป็นหนึ่งในประโยชน์ที่คุณสามารถไปแลกเปลี่ยนกับคนอื่นเพื่อสร้าง connection ได้เหมือนกันอ่านอกจากจะสร้างรายได้แล้วยังต่อยอดเรื่องของ connection ได้อีกเนาะซึ่งในสมัยนี้เนี่ยบางคนเนี่ย ผมไม่แน่ใจว่าผมไปดูจากช่องไหนนะแต่ว่าเมื่อก่อนเนี่ยเวลาเราจะสร้างอะไรสักอย่างเนี่ยเราอาจจะต้องลงแรง labor ใช่ไหมครับหรือว่าลงเวลาก็คือตัวของ time เนาะแต่ว่าในสมัยนี้เนี่ยเราสามารถต่อยอดได้อีกสองขานะครับก็คือถ้าไม่ใช่โซเชียลมีเดียเนี่ยก็คือการโค้ดเนาะ coding คือการ coding เนี่ยมันทำให้เพื่อนๆเนี่ยสามารถทำงานได้ไวหรือว่าได้เยอะมากขึ้นเมื่อเทียบกับคนที่ไม่รู้การใช้คอมพิวเตอร์หรือว่าวิธีการทำ coding ใช่ไหมครับผมยกตัวอย่างเช่น ผมอย่างเงี้ยผมอาจจะ ไม่ค่อยเก่งเรื่องของการ coding เนาะสมมุติว่าผมต้องหาข้อมูลบริษัท ห้าร้อยบริษัทอย่างเงี้ยโอ้โห ใช้เวลาเป็นวันนะครับหลายแบบนานค่อนข้างนานเลยแต่ว่าถ้าเกิดคนที่รู้โค้ดเนี่ยเขาอาจจะเสียเวลาในการ set up ตอนแรกเนี่ยนิดหน่อยแต่พอมันเข้าที่เนี่ยเขาก็ run ได้สบายแล้วแบบเนี้ยเขาก็สามารถทำงานได้ไวได้เร็วแล้วก็สามารถหาเงินได้ไวได้เร็วกว่าผมนะครับแต่ว่าโอเคไม่เป็นไรผมโค้ดไม่เป็นเนี่ยผมก็มาทางฝั่งอีกฝั่งหนึ่งก็คือฝั่งของ media หรือว่าสื่อแทนนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยก็เป็นหนึ่งในตัวช่วยในการสร้างตัวสำหรับหลายๆคนได้ค่อนข้างดีเหมือนกันผมก็แนะนำนะครับเป็นหนึ่งใน choice สำหรับการลงทุนของผมที่ผ่านมาที่คิดว่าคุ้มมากๆคือการลงเวลาสร้างโซเชียลมีเดียของตัวเองนะครับแล้วก็แนะนำให้คนอื่นถ้าเกิดสนใจก็เป็นทางเลือกที่ดีนะครับ อ่ามาโอเค ส่วน choice ที่สองเนี่ยเมื่อกี้ผมได้เกริ่นไปคร่าวๆเลยนะ ผมคิดว่าคลิปนี้น่าจะสั้นๆ จบไวกระชับนะครับ choice ที่สองเนี่ยคือเรื่องของ connection นะครับ อ่า connection นะครับ เพราะว่า ก็ ต้องยอมรับครับว่าประเทศของเราเนี่ยเป็นประเทศที่ know who หรือว่าการรู้จักใครเนี่ยค่อนข้างเป็นเรื่องที่สำคัญนะครับ แต่ผมต้องบอกไว้ก่อนนะว่า เอ้ยคุณอย่าไปคิดว่า เอ้ยประเทศเราแม่งแย่แม่งห่วย ประเทศที่พึ่งพาแต่ connection ผมก็ต้องบอกว่าผมได้มีโอกาสไปอยู่หลายประเทศอะไรเงี้ย ก็หลาย ๆ ประเทศก็ ให้ความสำคัญเรื่องของ connection เหมือนกันนะครับ อย่างอเมริกาก็ connection นะครับ จีนก็ connection แบบนี้มันไม่ใช่แค่ประเทศเรานะครับ คุณต้องเข้าใจว่ามันเป็นวิธีการทำงานของโลกนี้ดีกว่าเนาะ โอเค เราจะไม่บอกว่า connection มันถูกหรือมันผิด แต่ผมจะบอกแค่ว่า connection เนี่ยมันสามารถสร้างประโยชน์ให้กับคุณได้นะครับ อ่ะ พอฟังแบบนี้แล้วคุณก็น่าจะเริ่มเปิดใจให้กับเรื่องของ connection มากขึ้นเนาะ ซึ่งเท่าที่ผมเคยคุยมาเนี่ย หลายๆคนก็จะรู้สึกว่า connection เนี่ยมันเป็นเรื่องสำหรับคนบางกลุ่ม ไอ้คนธรรมดาแบบเราเนี่ยมันมันไม่สามารถไปมี connection แบบเขาได้หรอก ซึ่งก็จริงนะครับว่าคุณอ่ะไม่สามารถมี connection แบบคนใหญ่คนโตได้ แต่คุณอ่ะก็สามารถสร้าง connection ได้ ถูกปะมันไม่ใช่ว่าแบบเออคุณเริ่มมาคุณไม่มีเลยคุณก็ fuck นะครับไม่เอาเลยมันก็มันก็แล้วแต่นะ แต่สำหรับผมผมก็เลือกที่จะสร้างดีกว่านะ ซึ่ง connection เนี่ยบางคนอาจจะมองว่าเราจะต้องลงเงินต้องรวยหรือเปล่า มันก็เป็นทางหนึ่งในการสร้าง connection แต่อีกทางหนึ่งเนี่ยในการสร้าง connection เนี่ยคือการลงเวลาและลงความน่าไว้ใจ หรือว่าสร้างความน่าไว้ใจให้กับคนอื่นนะครับ connection เนี่ยมันเป็นเรื่องของการให้ก่อนนะครับให้ก่อนนะครับ อย่างเช่น สมมุติว่าคุณไปเจอคนหนึ่งเนี่ยแล้วคุณเสนอตัวเข้าไปเพื่อช่วยเหลือเขาก่อนอะไรอย่างเงี้ยแล้วถ้าเกิดคุณทำได้ดีเขาก็ไว้ใจคุณ เวลาคนคนนั้นเนี่ยมีเรื่องอะไรให้แบบ ต้องการความช่วยเหลืออะไรอย่างเงี้ยหรือว่ามีคนอื่นขอคำช่วยเหลือมาเขาก็กล้าที่จะแนะนำเราให้คนอื่นต่ออีกทีไอ้แบบนี้แหละครับคือ connection เนาะคือการที่เรากล้าที่จะแนะนำซึ่งกันและกันเนี่ยแหละครับคือ connection ซึ่งอ่ามันอาจจะต้องใช้เวลาในการสร้าง connection นะอาจจะต้องใช้เวลาในการไปพูดคุยกับเขาบ้างในการติดต่อกับเขาบ้างใช้เวลาไปการอ่าลงหาความรู้เพื่อเอาความรู้มาช่วยคนอื่น หลังจากนั้นเราถึงจะได้ connection อีกทีเห็นไหมครับว่ามันอะสามารถสร้างกันได้ อันนี้ผมแนะนำนะสำหรับใครที่กำลังอยู่ในมหาลัยอะไรอย่างเงี้ยคุณลอง อ่าอีเมลหา guest speaker ดูนะครับอ่ะสมมุติว่าใครที่เรียนอยู่มหาลัยเนี่ยมันจะมีหลาย ๆ ครั้งนะครับที่มหาลัยเนี่ยเขาจะเชิญบุคคลภายนอกเข้ามาสอนคุณใช่ไหมครับอาจจะเป็นหนึ่งคาบหรือว่าสองคาบอะไรอย่างเงี้ย ก็ผมเชื่อว่าไม่น่ามีใครแบบเรียนจบแล้วอีเมลไปหาเขานะ เออผมผมลองแนะนำดูนะครับ เพราะว่าผมก็ใช้วิธีนี้เหมือนกัน เวลามี guest เข้ามาอย่างเงี้ยเราก็จบแล้วเราก็ลองอีเมลไปหาเขาหน่อยว่าเออขอบคุณมากที่วันนี้มาสอนอะไรอย่างเงี้ย ส่วนตัวแล้วเราอยู่ในชมรมนี้ชมรมนี้ในมหาลัย ถ้าเกิดว่าคุณต้องการความช่วยเหลืออะไรอย่างเงี้ยสามารถติดต่อเราได้เลยอะไรแบบเนี้ยเห็นไหมว่าเราเนี่ยให้เขาก่อน เวลาเขานึกถึงอะไรหรือว่าเขาต้องการความช่วยเหลือแล้วเราสามารถช่วยเขาได้อะไรเงี้ย อันนี้เนี่ยเขาก็จะมาติดต่อเรา เราก็จะเริ่มสร้าง connection ได้แล้ว เห็นไหมต้นทุนเนี่ยไม่ได้ใช้เงินเลย แต่ว่าใช้เวลาและอาจจะใช้ความรู้บางส่วน ก็สามารถสร้าง connection ได้ ซึ่งผมบอกเลยว่า connection เนี่ยสามารถทำให้คุณมีชีวิตที่ ง่ายขึ้นค่อนข้างเยอะเนาะ เช่นคุณอาจจะสามารถสมมุติว่าเรื่องสมัครงานคุณก็อาจจะสมัครงานได้ง่ายขึ้น เพราะว่าก็อาจจะมีคนแนะนำกันภายในบริษัทถูกไหมครับ หรือว่าเวลาคุณจะหารายได้อะไรอย่างเงี้ย ก็แทนที่คุณจะต้องวิ่งหางานเอง ก็อาจจะมีคนวิ่งเอางานมาให้เราแทน เพราะว่าเขาไว้ใจว่าเราจะทำงานให้เขาได้ไงอะไรอย่างนี้นะครับ ผมว่าเป็นเรื่องที่คุ้มค่าสำหรับการลงทุนเป็นอันดับสองของผมเลยนะ ส่วนอันดับหนึ่งเนี่ยที่ผมจะให้นะครับ คือเรื่องของ health นะครับ หรือว่าสุขภาพนะครับ การลงทุนในสุขภาพในที่นี้เนี่ยสำหรับผมไม่ใช่เรื่องของประกันนะครับอ่ะไม่ใช่ว่าเราจะต้องแบบไปซื้อประกัน หรือว่าผมจะมาขายประกันนะ แต่ว่าสำหรับผมเนี่ยมันคือการ ออกกำลังกายนะครับ เพราะว่า ต้องเข้าใจว่าสมัยนี้เนี่ยถ้าเกิดเราป่วยขึ้นมาเนี่ยค่ารักษาพยาบาลเนี่ยมันแพงมากๆนะครับ ใช่ไหมแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราออกกำลังกายเนี่ยแน่นอนว่ามันไม่ได้ทำให้คุณแบบ ปลอดภัยจากโรคมะเร็งเลย หรือว่าแบบทำให้คุณไม่ป่วยอีกแล้วในชีวิตนี้ แต่ความคิดผมเนี่ยผมรู้สึกว่าการออกกำลังกายเนี่ยมันลดโอกาสเสี่ยงของคุณลงนะครับ เช่นสมมุติว่าในหนึ่งปีเนี่ยคุณอาจจะมีโอกาสป่วยอ่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าการที่คุณลุกขึ้นมาออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอเนี่ยอาจจะทำให้โอกาสป่วยของคุณเนี่ยลดลงมาเหลือแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ได้อะไรอย่างเงี้ยซึ่งการที่เรามีโอกาสป่วยน้อยลงเนี่ยแน่นอนว่าคุณเนี่ยก็มีโอกาสประหยัดค่าใช้จ่ายรักษาพยาบาลลงถูกไหมครับกับอีกเรื่องนึงเนี่ยคือทุกครั้งที่คุณป่วยเนี่ยคุณไม่ได้ป่วยแค่วันเดียว ถูกไหมครับคุณอาจจะป่วยสองวันสามวันซึ่งวันที่คุณป่วยอ่ะมันทำให้คุณอ่ะสามารถทำงานหรือว่าออกไปหาเงินได้น้อยลงอย่างเงี้ยสมมุติว่าผมป่วยอาจจะป่วยเป็นไข้หวัดอะไรอย่างเงี้ยทำให้เจ็บคอผมก็อาจจะลุกขึ้นมาถ่ายคลิปไม่ได้ผมก็อาจจะออกไปรับงานที่เป็น on-site หรือออฟไลน์อย่างเงี้ยไม่ได้อย่างเงี้ยถูกไหมครับว่าแค่เราออกกำลังกายเนี่ยเราลดโอกาสป่วยลงทำให้เราเนี่ยสามารถใช้ประสิทธิภาพร่างกายของเราเนี่ยได้มากขึ้นก็สามารถออกไปหาเงินได้มากขึ้นด้วยนะครับซึ่งออกกำลังกายเนี่ยผมแนะนำให้เริ่มจากการออกกำลังกายที่เป็นงบศูนย์บาทก่อนนะครับ ศูนย์บาทก่อนนะ ไม่จำเป็นที่คุณเนี่ยจะต้องลงทุนไปซื้อคอร์สเข้าฟิตเนสรายเดือนอะไรอย่างนี้นะครับ เอาไว้ที่หลังก็ได้นะ ในเมื่อคุณแบบมีพื้นฐานแล้วคุณอยากจะไปต่อยอดเข้าคลาสแล้วอะไรเงี้ยโอเคได้ แต่เริ่มต้นเนี่ยผมอยากให้คุณเริ่มต้นจากศูนย์บาทก่อน เช่น วิดพื้นอยู่บ้านเงี้ยศูนย์บาทใช่ไหมอาอาจจะเป็น body weight อะไรอย่างเงี้ยอยู่ที่บ้านศูนย์บาท การ squat อะไรเงี้ยศูนย์บาท การออกไปวิ่งอย่างเงี้ยศูนย์บาทนะครับศูนย์บาทหมดเลยทุกอย่างเนี่ยขอแค่คุณยอมสละเวลาวันหนึ่งประมาณสักครึ่งชั่วโมงเงี้ยคุณก็สามารถลดโอกาสป่วย และเพิ่มโอกาสสร้างรายได้ของคุณได้แล้วเนาะโอเค คลิปนี้เนี่ยเห็นไหมว่ามันค่อนข้าง simple นะ ผมพยายามให้คลิปในช่องนี้เนี่ยมันง่ายๆที่สุดนะครับ เพราะว่า สำหรับผมเนี่ยผมรู้สึกว่าการลงทุนเนี่ยมันไม่จำเป็นที่จะต้องท่ายากก็ได้ หาเงินง่ายๆแล้วได้เหมือนกันผมว่าก็โอเคแล้วเนาะแล้วสำหรับเพื่อนๆเนี่ย ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆต้องลงทุนเนี่ยเพื่อนๆคิดว่าลงทุนในอะไรสำหรับเพื่อนๆเนี่ยคุ้มที่สุดนะครับก็ลองคอมเมนต์มาบอกกันด้านล่างได้นะครับเพราะว่าการคอมเมนต์ของเพื่อนๆเนี่ยจะทำให้คลิปที่เพื่อนๆคิดว่าดีเนี่ยมีโอกาสส่งต่อให้คนอื่นเนี่ยได้เห็นมากขึ้นด้วยนะครับก็ขอบคุณสำหรับคลิปนี้นะครับคิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์แล้วก็อาอาจจะเป็นไอเดียดีๆหรือว่าเป็นแนวทางดีๆให้กับเพื่อนๆเนี่ยได้ลองเอาไปต่อยอดในแบบของตัวเองนะครับแล้วเจอกันคลิปหน้าผมสวัสดีครับ